สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เอาสินค้าที่ซื้อมานานแล้วครับ มาใช้เองนะครับ เป็นเครื่องนวดไฟฟ้า ใช้มาก็เกือบจะปีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคลายเส้นนะ มี 2 ช่องนะครับ มี A กับ B สามารถเอาไปแปะที่หลังได้เลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างดี ผมใช้เองแล้วรู้สึกว่าชอบ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เองนะครับ จะเป็นที่บ้านใช้ซะมากกว่า การใช้งานก็ง่ายๆครับ คุณสามารถที่จะดูคู่มือได้นะครับ คู่มือเขาเป็นภาษาอังกฤษ มีอธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับ มีไอคอนต่างๆ แล้วก็วิธีการกดเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ คู่มือใช้งานได้ง่าย มีหลายภาษานะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยาก เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สำหรับตัวนี้มีคู่มือแล้วมีจุดต่างๆ ให้แปะให้ใช้งานหลายแบบนะครับ คุณสามารถอ่านคู่มือพวกนี้ได้ ในกล่องจะมีชุดของตัว ส่งสัญญาณคลื่นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด A ซึ่งชุด A ก็จะมีทั้งหมด 2 คู่นะครับ 2 คู่เนี่ยสังเกตได้ง่าย ๆ คือชุดที่มาเส้นเดียวกันเนี่ยจะเป็นซ้ายขวา จะติดบนหลังซ้ายขวาก็ได้ จะติดใกล้ๆหลังก็จริง ๆ ควรจะติดใกล้กันนะครับ เหมือนตรงเนี้ยติดบนล่างนะ บนล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ เขาจะมีการส่งสัญญาณใกล้ๆกัน ห้ามติดไกลๆนะ ไม่ควรให้ผ่านหัวใจ ควรจะติดแค่เนี้ยแปะๆใกล้ๆนะครับ ด้านหลังจะมีบอกวิธีการใช้งานอย่างง่ายนะครับ เบื้องต้นเขาบอกว่า connect cable นะครับ แล้วก็ถอดตัวแพดออกมา แปะแพดไปใกล้ๆกัน เขาจะส่งสัญญาณจากอีกตัวหนึ่งไปหาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้บริเวณเนี้ยได้รับการกระตุ้นนะครับ แล้วก็เสียบสาย แล้วก็หลังจากนั้นเปิด แล้วก็เลือกโหมดนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย มาดูส่วนประกอบนิดนึงครับ ส่วนประกอบก็จะมีแพด ชุดแรกนะครับ ชุดที่1เนี่ยจะมี 2 คู่ เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับ คุณสามารถแปะแบบนี้ 1 คู่ แล้วก็แปะอีกข้างหนึ่งอีก 1 คู่ก็ได้ หรือจะแปะหลังซ้ายขวาก็ได้ การแปะควรจะแปะให้ชิดกันแบบนี้ใกล้ ๆ กันนะครับ ห้ามแปะข้ามหลังนะ บางทีมันอาจจะผ่านหัวใจแบบนี้อันตราย ให้แปะใกล้ ๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ชุดใหญ่อีกชุดทางขวาอะไรประมาณนี้ครับ ชุด B นะครับ ซึ่งชุด B ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน ทรงเดียวกัน แล้วก็มีแผ่นใหญ่สี่เหลี่ยมเลือกใช้ได้นะครับ ก็คือทั้งหมดจะมีแผ่นแบบนี้อยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 4 คู่นั่นเองนะครับ 4 คู่ ซึ่งฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้จะมีสายแบบแยกมาให้หลายชุดเลย เลือกใช้งานตามชอบนะครับ มีชุดคู่ แล้วก็มีชุด 4 นะครับ เลือกใช้ได้ ส่วนตัวนี้ จะเป็นแพดชั่วคราว กรณีที่คุณจะแปะชั่วคราวนะครับ แบบว่าถ้าเกิดว่าใช้แค่คู่เดียวอีกคู่หนึ่งสามารถที่จะแปะกับแผ่นสุญญากาศแบบนี้ก็ได้ หรือจะแปะกับแผ่นแบบนี้ชั่วคราวประกบกันเพื่อไม่ให้สัญญาณมันวิ่งผ่าน แค่นี้เองเป็น ตัวกันสัญญาณชั่วคราวนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆเราก็มีสายชาร์จ ซึ่งตัวนี้เป็น USB-C แล้วนะ USB-C ชาร์จเร็วนะครับ สามารถชาร์จไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละได้เลยนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์นะครับ ด้านหลังไม่มีเขียนอะไร ด้านบนตัวนี้จะเป็น USB-C แล้วก็สายห้อยคออยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ด้านล่างมีชุดส่งสัญญาณ A ชุดส่งสัญญาณ B ตอนนี้ผมเสียบ A อยู่นะครับ แบนๆเท่านั้นเอง ส่วนการใช้งานนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลย ผมจะทดสอบให้ดูเล็กน้อยนะครับ เราสามารถแกะแบบนี้ แล้วก็มานวดแขนได้เลย ผมจะนวดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่งสัญญาณตรงนี้ เพื่อให้ใกล้ๆ เราเมื่อยแขนใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ แปะอย่างนี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เปิดครับ เขาจะมี สัญลักษณ์ด้านบนเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็มีปุ่มล็อกนะครับ แล้วก็มีเวลา สามารถปรับเวลาที่ตัว T ด้านล่างตัว Time ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ สามารถเลือกโหมดได้ มีโหมดใหญ่ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 โหมด ด้านล่างจะเป็นความแรงของฝั่ง A ความแรงของฝั่ง B นะครับ แล้วก็เขามีคู่มือแจ้งเอาไว้นะครับ ตามนี้ เป็นวิธีใช้งานเบื้องต้น แล้วก็มีเลือกโหมดนะครับ โหมดที่1 Beat เป็นการส่งสัญญาณชนิด beat และมี 4 โหมดย่อย สามารถเลือกได้ ถ้าเกิดไม่เลือกเนี่ยเขาก็โยนไปเอง คุณลองศึกษาง่ายๆ เดี๋ยวก็จะพอเข้าใจได้เองนะครับ ตอนนี้สังเกตดูกระพริบอยู่ที่ โหมดที่1นะครับ โหมดใหญ่ที่1 แบบนี้นะครับ แล้วก็กระพริบอยู่ที่ 3 ผมเลื่อนมา 4 แล้วผมก็กลับไปกระพริบที่เลข1นะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกฝั่งนี้ ตอนนี้ที่แขนเริ่มมีสัญญาณนะครับ เริ่มยิบยิบยิบกดเป็นหมายเลข2ก็จะแรงขึ้น หมายเลข3แรงขึ้น หมายเลข4แรงขึ้น โอ้เหมือนไฟฟ้าช็อตเยอะๆเลยครับ แต่ว่ามันแค่สั้นๆนะ ใกล้ๆกัน มันก็จะไม่อันตราย มันก็ช็อตแค่ผิวหนังบริเวณนี้ จากแพดหนึ่งไปอีกแพดหนึ่งแค่นั้นเอง ต้องติดใกล้ๆนะครับ อย่าแรงเกินไปนะ แนะนำว่า 4 5 6 7 แถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดเยอะๆเนี่ยอาจจะอันตรายได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้า เขาก็จะวนไปเรื่อยๆจากเบอร์ 1 ไปเป็นเบอร์ 2 3 4 นะครับถ้าคุณต้องการเปลี่ยนโหมดหรือต้องการปรับต้องกดโหมดก่อน นี่นะครับพอกดโหมดอีกเขาก็จะไปเลือกโหมดหยุดก่อนนะครับเขาจะหยุดตอนนี้หยุดส่งสัญญาณไฟฟ้าแล้วจะไปโหมดที่2นะครับ ซึ่งเป็นรูปบนสุดตรงกลาง ถ้าเกิดว่ากดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่มีผลกดตรงกลาง กดตรงกลางนี่คือ เลือกโหมดเล็ก เบอร์ด้านใน ถ้ากด M เลื่อนมาด้านล่างโหมดนวดหลังนะครับซึ่งมันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะเขาออกแบบมาให้แล้วนะครับด้านขวาเนี่ยไม่ได้ต่อไม่มีผลอะไรแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยผมต่อสายนี้สีขาว ตอนนี้เพิ่มครับ ผมติดที่แขนแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะติดที่หลังเพราะว่าเขาเป็นโหมดนวดหลังนะครับถ้าเกิดว่า ติดที่หลังเนี่ยมันจะเป็นโหมดตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรืดตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรืดแบบนี้นะครับเพิ่มความแรงอีกสักนิดนึง ตอนนี้เป็นเวลาตัวทีข้างล่าง ตอนนี้จะเอาแค่10นาทีแล้วก็ เลือกโหมดเป็นโหมด ทุบ ตัวนี้ทุบด้านบนนะครับเป็นโหมดทุบ แล้ว กด10นาทีเพิ่ม เขาก็จะนับถอยหลังเองพอเราเพิ่มความแรงเนี่ยเป็น5เขาก็จะเหมือนคล้ายๆทุบ แล้วก็นับไป10นาทีแล้วก็หยุดนะครับ เราสามารถล็อกได้แบบไม่ต้องการให้ใครมากดอย่างเงี้ยครับเผื่อจะใส่กระเป๋า ให้กดปุ่มกลางค้างเนี่ยครับกดปุ่มกลางที่เป็นสีเงาๆเนี่ยครับค้างไว้เขาจะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นรูปกุญแจนะครับถ้ากดค้างอีกทีนึงตรงกลาง ก็จะเป็นการคลายล็อกนี่คือการล็อกนะครับการใช้งานก็มีอยู่เท่านี้ใช้งานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แบตทนด้วยผมใช้แต่ละครั้งเนี่ยแบตไม่เคยหมดนะครับ ใช้ไปจนพอใจก็จะเหลืออยู่1ขีดบางทีก็2ขีดบ้างใช้งานได้ดี สำหรับคนที่เมื่อยล้านะครับก็แนะนำเครื่องนี้ สามารถใช้งานได้ราคาไม่แพงราคาประมาณ 500-600 แค่นั้นเองนะครับหลายๆคนคอมเมนต์ว่าสามารถใช้งานได้ดีตอบโจทย์ได้นะครับคลายความเมื่อยล้าได้ยิ่งบริเวณหลังเนี่ยครับเรานอนคว่ำแล้วก็แปะเอาไว้ ส่งคลื่นเบาๆนวดจะมีลักษณะการนวดหลายแบบนะครับมีสั้นมียาวมีตุบตุบตุบเหมือนโดนทุบ แล้วก็มีจี๊ดจี๊ดเหมือนโดนกัวซาหรือ มีหลายๆแบบเลยนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับหมุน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 เหมือนเรา รีดรีดรีดอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับลองสัมผัสดูลองใช้งานดู เลือกตามชอบนะครับค่อยๆศึกษาก่อนการใช้งานก็มีอยู่เท่านี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ เป็นสินค้าที่ผมใช้เองอยู่แล้ว แต่เพิ่งจะเอามารีวิวนะครับ จริงๆตัวนี้ซื้อมานานมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมเองไม่ค่อยได้จับมาใช้ มีแต่คนที่บ้านใช้ก็เลยยังไม่ พร้อมที่จะรีวิวนะครับ พอศึกษาจริงๆ ใช้เองจริงๆ แล้วมันดีนะ รู้สึกว่ามันผ่อนคลายได้เยอะนะครับ ติดตรงหลัง ติดตรงบริเวณไหล่เนี่ยครับ ซึ่งช่วงหลังช่วงไหล่เนี่ยเป็นช่วงที่รู้สึกเมื่อยล้าเยอะที่สุดนะครับ เวลาที่เรานั่งนานๆทำงานนานๆก็ติดให้มัน รู้สึกว่ามีคลื่นเบาๆ เหมือนมีคนมาคลึงมานวด หรือมายับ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 เนี่ยครับ หลังจากที่เราทำงานมาทั้งวันนะครับ ก็มานั่งดูทีวี แล้วก็เอาตัวนี้มาแปะหลังสักนิดนึง เอนพิง แล้วก็ให้มันมีคนมา นวดนวดนวด แล้วก็มีมาทุบๆๆสักนิดนึง คล้ายๆ แบบนี้ก็รู้สึกดีได้เหมือนกันนะครับในราคาไม่แพงสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียด ไปดูคอมเมนต์ตามหน้าร้านตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจหรือคอมเมนต์ดีค่อยสั่งซื้อที่หลัง ก็เอาสินค้าที่ตัวเองใช้อยู่มาแนะนำเพิ่มเติมไว้ให้ในช่อง YouTube นะครับเผื่อค้นหามาเจออาจจะเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ